ท่านผู้ชมครับวันนี้ สาม มิถุนายน เป็นวันเกิดของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วนะครับสำหรับทีมนี้มีเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่นี่คือต้นกำเนิดที่ทำให้มีลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน หนึ่งแปดเก้าสอง โดยบีแหลมสิงห์ครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ
ท่านผู้ชมครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันและน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นำทุกท่านมาติดตาม Let the Story Begin นะครับ สาม มิถุนายนของทุกปีคือวันเกิดอย่างเป็นทางการครับของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับมันมีบันทึกมากมายครับที่บอกว่าวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยเป็นวันเกิดลิเวอร์พูลแต่จริงๆแล้วเฮ้อบอนะครับไม่ใช่ครับเดือนมิถุนายนเนี่ยในช่วงกลางปีเนี่ยทุกคนทราบแล้วก็มักจะจดจำเดือนนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่ามันเป็นงานอุปสมบทประจำปีนั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาไวยพจน์ลาบวช <laughs> นะครับแต่ในเชิงของฟุตบอลครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนั้นถือกำเนิดบนจักรวาลนี้เนี่ยในคริสตศักราช หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับถ้าเราเทียบเป็นพุทธศักราชก็คือ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับมีหลายพงศาวดารเขียนเอาไว้ครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถือกำเนิดเมื่อ สิบห้า มีนาคม หนึ่งแปดเก้าสอง แต่อีกหลายตำราครับยืนยันว่าไม่ใช่แน่ๆนะครับ ถ้าเราจะนับเฉพาะเมืองก่อนเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยถิ่นดินแดนนี้กำเนิดขึ้นมาตั้งแต่คศนะฮะหนึ่งสองศูนย์เจ็ด จากนั้นอีก แปดร้อย ปีนะครับค่อยมีทีมฟุตบอลเกิดขึ้นนะครับที่นี่เป็นเมืองท่าก่อนที่นี่เป็นเมืองท่าที่สำคัญของอังกฤษและก็สำคัญของโลกที่นี่มีเรือที่เปลี่ยนความเชื่อของทุกคนครับนั่นก็คือไททานิกนะ ที่นี่กำเนิดวงดนตรีที่สุดยอดครับเปลี่ยนแปลงการฟังเพลงไปตลอดกาลนั่นก็คือสี่เต่าทองหรือว่า The Beatles แต่ในยุคปัจจุบันถ้าพูดถึงเมืองนี้แน่นอนครับคนจะนึกถึงสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเป็นลำดับแรกนะครับขนาด ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง สี่ห้า ปีก่อนที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า คนก็ยังมองว่า เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมีการติดเชื้อโควิดแต่สื่อบางประเทศบางประเภทด้วยนะฮะหลงทางนำภาพ แฟนฟุตบอลสโมสรของลิเวอร์พูลเนี่ยมาประกอบข่าวใหญ่โตซึ่งมันผิดพลาดแบบเต็มตีนเตี่ยเลยนะครับซึ่งซึ่งไม่เกี่ยวนะฮะคนที่ติดในตอนนั้นเนี่ยเป็นฝั่งของเบอร์เกนเฮดหรือว่าลิเวอร์พูลฝั่งธนนะฮะคนละฟากฮะฝั่งเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยเหมือนฝั่งพระนครเบอร์เกนเฮดเนี่ยคือฝั่งธนนะครับทีนี้เราว่ากันถึง เส้นทางการสร้างสโมสรนี้นะครับต้องบอกว่าไม่มีวี่ไม่มีแววเกิดขึ้นแต่อย่างใดเลยเพราะก่อนหน้าที่จะมีชื่อสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนชื่อเมืองเนี่ย ที่นี่มีสโมสรเดียวครับนั่นก็คือสโมสร เอเวอร์ตันฟุตบอลคลับมีทีมเดียวฮะก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาชื่อทีมว่าเซนต์โดมิงโกนะครับเซนต์โดมิงโกเนี่ยเป็นชื่อของ นามแห่งมหาวิหารนะครับเกิดขึ้นจากคณะเทศมนตรีของเมืองลิเวอร์พูลมีการลงมติให้สร้างโบสถ์มีสร้างโรงเรียนเพื่อให้ทุกคนมารวมกันในทุกๆวันอาทิตย์นะครับเพื่อทดแทนโบสถ์เก่าซึ่งมีอยู่สามแห่งที่มันทรุดโทรมลงไป กำหนด ของการสร้างโบสถ์เนี่ยอยู่ในเขตของเอเวอร์ตันนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมคริสตศักราชหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับในตอนนั้นหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์มหาวิหารตรงนี้เซนต์โดมิงโกก็เลยเป็นที่ศูนย์รวมและ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวคริสต์ในเมืองนี้นะฮะจากนั้นก็มีกิจกรรมอื่นๆเข้ามาโดยเฉพาะในตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตก็คือกีฬาคริกเก็ตนะครับก่อนที่จะมีการอนุญาตให้มีการจัดตั้งสโมสรฟุตบอลขึ้นมาเป็นที่แรกของเมืองนี้นะครับเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมีทีมฟุตบอลอยู่มากเกือบเกือบยี่สิบทีมนะครับ ก็ทีมนี้คือทีมแรกชื่อทีมว่าเซนต์โดมิงโกเมื่อคริสตศักราชหนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับ จากการรวบรวมของบาทหลวงสาธุคุณเบนสวิฟนะครับแห่งคริสตจักรเมโทดิสต์แคว้นยอร์กเชอร์นำวัยรุ่นมาเตะฟุตบอลกันครับก็ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงเวลานั้นแล้วก็ หนึ่งปีต่อมาสโมสรแห่งนี้เป็นที่ชื่นชอบเหลือเกินของชาวเมอร์ซีไซด์และก็ได้เปลี่ยนชื่อจากเซนต์โดมิงโกเปลี่ยนมาเป็นเอเวอร์ตันนะครับก็ตามชื่อเขต พร้อมกับใช้สนามบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ที่สวนสาธารณะซาลีพาร์คเป็นสนามเหย้านะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่ในแลงกาเชอร์ลีกนั่นเอง จนกระทั่งปี หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ สมาคมฟุตบอลแลงกาเชอร์หรือว่าแลงกาเชียร์เนี่ยออกกฎว่า ทุกสโมสรเนี่ยจะต้องมีสนามเป็นของตัวเองเท่านั้น ถึงจะเข้าร่วมลีกได้เพราะนั้นเท่ากับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยต้องหาพื้นที่ใหม่ทันทีนะครับ หลังจากที่ไปเล่นที่ Pioli Street ซึ่งเป็นที่ดินบริจาคครับของมิสเตอร์เจครุยส์อยู่สองฤดูกาลสองปีกลุ่มนักฟุตบอลของเอเวอร์ตันก็ยกพลมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์เมื่อปี หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยหนึ่งในคณะบุคคลที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการก่อตั้งสโมสรเอเวอร์ตันนั่นก็คือมิสเตอร์จอห์นโฮดิงนะครับมิสเตอร์จอห์นโฮดิงณขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองลิเวอร์พูล ท่านเป็นนักการเมืองแห่งพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับในฐานะประธานของสโมสรเอเวอร์ตันคือผู้นำเอเวอร์ตันนั้นมาสู่แอนฟิลด์เพราะนั้นแอนฟิลด์เนี่ย คืออะไร แอนฟิลด์เป็นพื้นที่ครับของมิสเตอร์จอห์นโอเรลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นโฮดิงนะฮะจอห์นโฮดิงเป็นเจ้าของเอเวอร์ตันนะแล้วก็ที่ดินตรงนี้เป็นของจอห์นโอเรลปรากฏว่า ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทโอเรลเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเบียร์ท้องถิ่นนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นเบียร์ที่ผมเพิ่งไปกระแทกสาดลำคอมา <laughs> พวกเพลพวก พวกยี่ห้อเพลนะฮะแล้วก็เป็นเป็นพวก เบียร์แบบอย่างปึ๊ดอะนะฮะกินเข้าไป โบกเดียวรู้เรื่องนะครับ สัญญาณเวลานั้นนะครับสโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยต้องจ่ายค่าเช่าสนามแห่งนี้สนนราคาปีละหนึ่งร้อยปอนด์นะครับโอ้มันก็ตั้งแต่คศนู้นอ่ะหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ จากนั้นหนึ่งปีต่อมาครับจอห์นโฮดิงได้ตัดสินใจซื้อที่ดินผืนนี้ฮะต่อจากจอห์นโอเรลซึ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะการเซ็นสัญญาของเพื่อนและเพื่อนก็ประสบความสำเร็จก่อนที่เอเวอร์ตันนั้นจะก้าวไปเป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ในปี หนึ่งแปดแปดแปด นั่นเองนะครับ หนึ่งแปดแปดแปด ก็คือปีแรกที่มีการแข่งขันบอลลีกขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาทั้งหมด สิบสอง ทีมนะฮะแล้วทีมแรกที่เป็นแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งแปดแปดแปด แปดเก้า นั่นก็คือ Preston North End ผมเพิ่งไปเยือนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้หลังมาได้ สาม ปีเศษๆเริ่มมีเรื่องนะฮะก็คือจอห์นโฮดิงเนี่ยได้มีปัญหาในเรื่องของธุรกิจการค้าขายในสนามครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ธุรกิจการค้าขายในสนามคืออะไรครับก็ขายอาหารขายเบียร์ ขายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการบริหารนะครับเรื่องของการจัดการสารพัดปัญหามาเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนักที่สุดครับในเขาเรียกว่าตามบัญชีเลยเขาบอกว่าในเรื่องของค่าเช่าสนามจอห์นโฮดิงเนี่ยตัดสินใจที่จะเพิ่ม เขาเรียกว่าค่าเช่าสนามจากเดิมหนึ่งร้อยปอนด์ไปเป็นสองร้อยห้าสิบปอนด์โอ้โห นี่ขึ้นเต็มที่เลยนะครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะรวมไปถึงสโมสรเองจะต้องรับผิดชอบในการตกแต่งอัฒจันทร์หรือว่าอื่นๆอีกจิปาถะครับ นี่คือศึกใน ข้อที่หนึ่งข้อที่สองมันมีโปรโมชั่นมาแถมฮะนั่นก็คือศึกนอกนั่นเองนะครับ มีศึกนอกที่ตอกย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีกเมื่อจอห์นโฮดิงเนี่ยมีกรณีพิพาทเรื่องที่ดินกับจอห์นโอเรลนี่แหละที่เป็นคนขายแอนฟิลด์มาให้ครับการทะเลาะกันในครั้งนั้นก็ไม่ใช่อะไรมันเป็นผืนที่ดินเล็กๆหน้าแอนฟิลด์ แต่ประเด็นในเวลานั้นตรงนั้นเนี่ยถึงจะผืนเล็กนะฮะแต่มันเป็นทางเข้าออกของสนามนะครับทำให้มันเกิดทั้งศึกใน ศึกนอก และศึกนอกเนี่ยดันมีกับเพื่อนรักของตัวเองครับมันก็เลยเริ่มมีชนวนปัญหาของเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับและ หลังจากนั้น น่าสนใจครับ สิบห้า กันยายน หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ในการประชุมสามัญประจำปีของสโมสรที่ Royal Street Hall ใกล้ๆกับ Everton Valley นะฮะมีหนึ่งข้อเสนอจากมิสเตอร์จอห์นโฮดิง เขาบอกว่าสโมสรเนี่ยควรที่จะมีการซื้อที่ดิน ที่เป็นที่ตั้งของสนามอย่างเป็นทางการไปเลยนะครับก็คือให้สโมสรเนี่ยซื้อที่ของเขาครับ เพราะที่แอนฟิลด์สนามแอนฟิลด์เนี่ยเป็นของมิสเตอร์จอห์นโฮดิง ราคาที่ตั้งไว้ในตอนนั้น เก้าพันสองร้อย สามสิบเจ็ด ปอนด์นะครับณเวลานั้นถือว่าสุดมหาศาลจริงๆอย่างไรก็ตามครับในที่ประชุมแต่ละที่ย่อมมีฝ่ายค้านนะครับ คนนี้คือจอร์จมานนะครับชื่อแกเนี่ยไม่ใช่มานรอเรือนะครับแต่เป็นจอร์จมาฮอนเนี่ยแหละครับจอร์จมานเป็นนักการเมืองพรรคเสรีนิยมนะฮะหนึ่งในสมาชิกของคณะกรรมการเอเวอร์ตันเห็นทุกอย่างเป็นตรงข้ามทั้งหมดนะครับสืบเนื่องจากคณะกรรมการของสโมสรในตอนนั้นเนี่ยมีนักการเมืองจากทั้งพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นฝ่ายของจอห์นโฮดิงแล้วก็พรรคเสรีนิยมซึ่งเป็นฝั่งของจอร์จมานเนี่ยรวมอยู่ด้วยกัน ไม่แปลกเลยที่เสียงจะแตกครับในตอนนั้นทีนี้สองพรรคปะทะคารมกันอย่างดุเดือดกันมาแล้วในการเลือกตั้งท้องถิ่นอบจลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะอบตอบจนะครับจนกระทั่งมาซัดกันที่สนามฟุตบอลอีกเพราะฉะนั้น ข่าวนี้แนวนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างไรก็ตามครับทั้งโฮดิ้งกับจอร์จมานอาจจะฟัดกันทะเลาะกันในเรื่องนี้แต่ทั้งสองคนเนี่ย เห็นพ้องต้องกันว่า เอเวอร์ตันควรดำเนินธุรกิจในฐานะบริษัทจำกัดคิดเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับพอลงลึกไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยโฮดิ้งบอกอยากจะให้มีหุ้นเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นนะครับแต่จอร์จมานบอกว่าไม่ได้เอาแค่ห้าร้อยหุ้นก็พอ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นยุ่งตายนะครับทีนี้เมื่อสรุปกันไม่ได้ก็เลยมีมติการประชุมสามัญครั้งพิเศษฮะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับที่ Liverpool College ใน Shaw Street เพราะนั้น ผลนี้ท่านผู้ชมข้อสังเกตก็คือ จอห์นโฮดิ้งเนี่ย มีข้อเสนอนะฮะถ้า การโหวตเนี่ยจอห์นโฮดิ้งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และจอร์จมานเนี่ยเป็นผู้ชนะ เอเวอร์ตันบอกพวกเขาจะ ย้ายถิ่น จะไม่อยู่ในแอนฟิลด์อีกต่อไปนี่คือเรื่องที่ใหญ่โตมากเพราะว่าตอนนี้เรามีทุ่งหญ้าอันเขียวขจีรออยู่ The Mare Green Field ที่วอลตันเป็นสนามใหม่ของเรานะครับวอลตันปัจจุบันก็คือถนนวอลตันเบรกนะฮะที่พาดผ่านอัฒจันทร์ฝั่งคอปเอ็นนะฮะ The Kop ของลิเวอร์พูลนั่นเองแล้วก็ทะลุไปเพื่อไปหาเอเวอร์ตันตรงนั้นก็คือกูดิสันโรดนะ บันทึกเอาไว้ฮะวันที่ สิบห้า มีนาคม หนึ่งแปดเก้าสอง จอร์จมานได้รับการชูมือครับเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งประธานคนใหม่ของสโมสร เอเวอร์ตัน เพราะนั้นเขาจึงนำข้อเสนอในการย้ายสนามมาเป็นมติหลักและเป็นไอเดียที่ว่าไม่ต้องการเตะในแอนฟิลด์ต่อไปเราจะไม่จ่ายเงินเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ปอนด์ในการซื้อทีมซื้อสนามฟุตบอลอันนี้ นะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยบอร์ดเนี่ยมีมติยิ่งกว่าเอกฉันท์นะครับมีทั้งบัตรดีบัตรเสียบัตรเขย่งบัตรก้าวกระโดด สองร้อยเก้าสิบเจ็ดต่อสองนะครับ ผมเปรียบเทียบหนังสือมาทั้งหมดเนี่ยห้าเล่มเนี่ย คำว่าสองเก้าเจ็ดต่อสอง สามเล่มนะครับอีกสองเล่มเนี่ย เอ่อเป็น สองเก้าห้า สองเก้าห้าต่อสี่นะครับก็ก็เป็นแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามโอ้โหมันขาดลอยมากนั่นก็คือไม่อนุมัติการซื้อสนามแอนฟิลด์ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเอเวอร์ตันเพราะเชื่อว่ามันไม่ชอบมาพากลครับแต่ว่ากันว่าสองเสียงที่โหวตว่าต้องซื้อสนามเนี่ยก็คือหนึ่งจอห์นโฮลดิ้ง หัวหน้าผู้บริหารของสโมสรในตอนนั้นประธานสโมสรแล้วก็จอห์นโอเรลซึ่งเป็น เจ้าของที่ดินเดิมที่ตั้งของแอนฟิลด์นั่นเองนะ ทีนี้ข้อเสนอของจอร์จมานพอผ่านไปเรียบร้อยเขาครองทีมได้ก็เลยนำเอเวอร์ตันเนี่ยเตรียมออกไปสร้างอาณาจักรใหม่ ซึ่งขยับออกไปคนละฟากฝั่งแอนฟิลด์นั่นก็คือกูริสันพาร์คนะครับซึ่งอยู่ในกูริสันโรดหรือว่าขยับออกไปนั่นก็คือวอลตันนั่นเองความห่าง จิกโกกิโลเดียว ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กิโลเมตรนะฮะเคยลองเดินมาแล้วครับทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน กับ สิบสอง ก้าวนะครับ <laughs> นับครั้งเดียวที่เหลือปวดตา หนึ่งพันสิบสอง ก้าว ทันทีที่มานได้เก้าอี้ประธานทำให้จอห์นโฮลดิ้งเนี่ยโกรธจัดเลยครับ แล้วออกจากที่ประชุมไป ว่ากันว่ามีเสียงปิดประตูเสียงดังสนั่นเลยครับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโฮลดิ้งกับเอเวอร์ตันแตกหักครับสิ้นเยื่อขาดใยกันในวันนั้น สิบห้า มีนาคม หนึ่งแปดเก้าสอง เอเวอร์ตันเปลี่ยนมือ แต่โฮลดิ้งไม่ยอมนะครับเขาก็เลยทำหน้าที่เป็น frontman เพื่อหาสโมสรใหม่ทันทีนะฮะทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือการทำทีมฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายครับ คือว่ากันว่านะฮะจัดตั้งพรรคการเมืองเนี่ยยังง่ายซะกว่าจัดตั้งทีมฟุตบอลแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของโฮลดิ้งเนี่ยฮะเขาก็จัดการรวบรวมสมัครพรรคพวกแล้วก็มาหารือกันที่เนปจูนโฮเทลในย่านเคลตันสแควร์เคลตันสแควร์อยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงลิเวอร์พูลวันในตอนนี้ตรงลิเวอร์พูลวันเนี่ยมีเซนต์จอร์จนะฮะมีเซนต์จอห์นนะครับมีเซนต์จอห์นซึ่งไปอีกนิดนึงก็คือลาดพร้าว <laughs> ไม่ใช่นะไปอีกนิดนึงก็คือ เซนต์จอร์จฮอลล์นะครับ ไปอีกนิดนึงก็สถานีรถไฟไลม์สตรีทนะครับไปใหม่ๆเรียกลิมสตรีทเพราะว่าเพื่อนผมชื่อลิม L I M E ตอนแรกอ่านลิมมี่ด้วยนะครับโอ้ลุ่มล่ามากนะครับก็ไปที่เคลตันสแควร์ทั้งหมดเนี่ยมีสี่คนด้วยกันที่เป็นผู้คิดริเริ่ม สองในสี่ นั่นก็คือวิลเลียมเอ็ดเวิร์ดบาร์เคลย์ ผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันนะครับ และอีกคนก็คือพ่อขุมทองครับจอห์นแมคเคนนา ซึ่งไม่อีกกี่เดือนต่อมาทั้งสองคนรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมคนคู่คู่แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากการประชุมที่ The Neptune Hotel เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกสิบห้าวันต่อมานะครับหรือว่าวันที่สามสิบ มีนาคมหนึ่งแปดเก้าสองครับ นี่คือวันที่สำคัญที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลก็ว่าได้นะครับจอห์นโฮลดิ้งผู้ถูกยึดอำนาจไปแล้วแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหลือแต่สนามมันว่างเปล่าไม่มีทีมเขาก็ไม่ยอมให้ทุกอย่างจบนะฮะเขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้สนามแอนฟิลด์เนี่ยร้างราจากฟุตบอลไปได้การประชุมด่วนเนี่ยเป็นไปอย่างหลายครั้งมากกระทั่งมาได้ข้อยุติที่ The Sandon ใน Oakfield Road ในย่านแอนฟิลด์นะครับ The Sandon นอกจากจอห์นโฮลดิ้งจะเป็นประธานผู้ขับเคลื่อนแล้วนะครับทีมงานคู่ใจตอนนี้เปิดตัวมาอีกหนึ่งคนละก็คือเอ็ดวินเบอร์รี่นะครับไม่เป็นอะไรกับเกอร์รี่เบอร์รี่แน่นอนนะป่าเอ็ดวินนะฮะเอ็ดวินเบอร์รี่วิลเลียมบาร์เคลย์แล้วก็จอห์นแมคเคนนารวมพลังกับจอห์นโฮลดิ้งนะฮะ เนื้อหาใจความสำคัญการจัดตั้งทีมขึ้นมาแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาใหม่ จะแทนที่ของเอเวอร์ตัน เอฟ ซี ทีแรกเลยโฮลดิ้งอยากใช้ชื่อว่าเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันแอธเลติกนะฮะแต่ปรากฏว่า เพราะว่าแบรนด์คำว่าแบรนด์เอเวอร์ตันเนี่ยเขาเป็นคนที่สร้างมากับมือ แต่ถูกลีกเนี่ยปฏิเสธเพราะคุณห้ามใช้ชื่อที่เหมือนกันมันไม่ใช่ชื่อเมืองนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ย กระทั่งก็ได้ข้อสรุปว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราใช้ชื่อเมืองไปเลยดีกว่านั่นก็คือลิเวอร์พูลครับมาเป็นชื่อทีม หนึ่งในข้อสรุปในวันนั้นนะฮะจอห์นแมคเคนนากับวิลเลียมบาร์เคลย์คือคนสำคัญนะครับในการที่ เข้ามาทำงานเป็นทั้งเลขาเป็นทั้งผู้จัดการทีมร่วมนะครับในตอนนั้นอุตลุดไปหมด สิ่งหนึ่งที่ยืนยันอันนี้ได้ครับผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ลิเวอร์พูลครับก็คือสตีเฟนดอนนะครับสตีเฟนดอนบอกว่าเขาให้คำจำกัดความในวันที่สามสิบมีนาคมหนึ่งแปดเก้าสองไว้ว่า วันที่สามสิบมีนาคมหนึ่งแปดเก้าสองเนี่ยเป็นวันที่สำคัญยิ่งนะฮะ และน่าจะเป็นวันที่สำคัญที่สุดของสโมสรเพราะว่า มีข้อสรุปจากสโมสร ลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในวันนี้ ทุกอย่างได้ข้อสรุปจากที่ประชุม ก็ได้เตรียมยื่นหนังสือเพื่อนำลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับไปสู่การเป็นสโมสรอาชีพ ภายใต้กฎของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ และเซ็นสัญญากำเนิดทีมอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม มิถุนายน ปีเดียวกัน นั่นก็คือ หนึ่งแปดเก้าสอง ชื่อของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับเนี่ยอยู่ในใจโฮลดิ้งนะครับ ตอนแรกเขา เขาตั้งใจเอาไว้ฮะว่าเขาจะตั้งชื่อทีมคริกเก็ตด้วยว่าลิเวอร์พูลนะครับ เขาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเดิมจากเอเวอร์ตันฟุตบอลคลับแอนด์แอธเลติกกราวด์ คอมพานีลิมิเต็ด มาเป็นลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับแอนด์แอธเลติกกราวด์คอมพานีลิมิเต็ดนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากเอเวอร์ตันฟุตบอลคลับมาเป็นลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ หนึ่งในความคลาสสิกในครั้งนั้นนะครับในช่วงเวลาที่สร้างทีมนั่นก็คือ มีบันทึกว่าให้โฮลดิ้งบอกบอกจอห์นแมคเคนนาไว้ขึ้นเหนือไปหานักฟุตบอลสกอตมาเสริมทีมเพราะนักฟุตบอลสกอตในช่วงเวลา ก่อนหน้านั้นและในเวลานั้นเนี่ยเก่งกาจมากนะครับ ไม่แปลกเลยที่นักฟุตบอลลิเวอร์พูลชุดแรกเนี่ยจะเป็นพวกแม็กนะครับบานตะเกียงเลยจนเป็นที่มาของคำแซวว่าแม็กเวอร์พูล เอฟ ซี นะฮะมีนักฟุตบอลตระกูลแม็กเต็มไปหมดและก็ ไม่รู้อย่างไรครับ จอห์นแมคเคนนาแกก็ขึ้นไปขุดทองหาเพชรหาพลอยมาเจียระไนไว้อย่างมากมายนะครับ และสุดท้ายครับ สาม มิถุนายน หนึ่งแปดเก้าสอง ทุกอย่างลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และจึงถือกำเนิดสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับขึ้นมาอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราว สู่เส้นทางโดยย่อสำหรับการถือกำเนิดสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับนะครับนี่คือเรื่องราวที่ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับบีแหลมสิงห์ด้วยนะครับและฝากหนังสือ Story สีแดง เล่มที่สามเล่มใหม่ล่าสุดที่จะออกสิ้นเดือนนี้นะครับ From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึกครับไม่เพียงแต่เรื่องราวของเยอร์เกนคล็อปเท่านั้นครับแต่มันมีเรื่องราวแบบที่ผมเล่าในลักษณะนี้เกี่ยวกับสตีเวนเจอราร์ด เคนนี่ดัลกลิช และบิลแชงคลีย์มาฝากทุกคนด้วยและก็ต้องไม่ลืมอยู่แล้วครับว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็มีประวัติบันทึกให้กับทุกคนอ่านนั่นก็คือ อาร์เนอร์สล็อตลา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 วันนี้ไปก่อนเลยสวัสดีจ้า เออ ตะลุยแดนอังกฤษเขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กลั้นใจเสนอหนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย